รัฐบาลได้มอบให้กรมน.จัดทำภาพยนตร์เรื่องละติจูดที่6ขึ้น เพื่อที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศ ได้เข้าใจวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของเพื่อนชาวไทยด้วยกันในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ผมได้เชิญ เพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัว มาดูภาพยนตร์เรื่องละติจูดที่6เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวของเพื่อนข้าราชการตำรวจ จากการดูภาพยนตร์เรื่องละติจูดที่6ในวันนี้ นอกจาก ท่านจะได้รับความสำราญในเนื้อหาสาระของภาพยนตร์แล้ว ท่านจะได้มีความเข้าใจ ในวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่าน จะได้รับความสุขความหฤหรรษ์ในการชมภาพยนตร์ เรื่องละติจูดที่6ในวันนี้ ขอบคุณครับ